สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ร้านค้าถุงเงินนะคะ ก็สามารถสแกนรับ เงินนะคะ จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรานะคะ เข้าไปที่แอปถุงเงินกันก่อนนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นหน้าโฮมนะคะ ก็จะมีเมนูเราชนะอยู่นะคะ ให้เลือกอันแรกนะคะ เราชนะสีน้ำเงินกดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เป็นบัตรสวัสดิการกับเป๋าตัง G Wallet นะคะ ให้เราเลือกบัตรสวัสดิการนะคะ กดอันแรกค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นก็จะให้เรานะคะ ไปทำการสแกนบัตรสวัสดิการด้านหน้านะคะ ของ ลูกค้านะคะ หรือผู้ที่ถือบัตรนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้วก็จะมีให้กรอกจำนวนเงินนะคะ เราก็ทำการกรอกจำนวนเงินที่ต้องการเรียกเก็บจากลูกค้าได้เลยค่ะ เมื่อกรอกแล้วนะคะ ก็ให้เรากดถัดไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะมีการให้ยืนยันการชำระเงินนะคะ การยืนยันนี้จะมีสองแบบนะคะ โดยการให้ลูกค้ากดรหัสพินของลูกค้าเอง ก็คือรหัสพินของผู้ถือบัตร หรือสแกนใบหน้าของผู้ถือบัตรก็ได้นะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีสองรายการให้เลือกนะคะ ระหว่าง ใส่พินของลูกค้ากับสแกนใบหน้าของลูกค้านะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ถ้าเลือกอันแรกนะคะ ใส่พินลูกค้านะคะ ก็ให้ลูกค้านะคะทำการกดรหัสพินของลูกค้าเข้ามานะคะ หรืออันที่สองนะคะ ถ้าใครเลือกสแกนใบหน้าก็ต้องไปทำการสแกนใบหน้าของลูกค้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผลทำรายการก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็คือได้รับเงินแล้วนะคะ วิธีการทำ